สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะเป็นอีกวันหนึ่งที่เป็นวันดีนะคะ เราจะไปส่งมอบรถให้กับคุณลูกค้าที่จังหวัดโคราชนะคะ ส่งมอบด้วยกันสองคันเลยทีเดียวนะคะ เป็น Isuzu All New นะคะ ปี 2019 ไมล์เพียงหมื่นกว่าๆเท่านั้น และอีกคันหนึ่งเป็น Toyota Hilux Revo ปี 2018 นะคะ เป็นเกียร์ออโต้คันนี้ พร้อมแล้วเราไปกันเลยค่ะ